ซองนี้เลยค่ะ ลูกค้าที่เป็นสารฟิโพรนิลนะ เข้มข้น 80% นะ เป็นแบบเม็ดค่ะ ซองนี้ค่ะ ลูกค้าบอกว่าเคยใช้แค่ 5% นะ ใช่ค่ะ แบบน้ำนะ ซองนี้แบบเม็ดเนาะ จะเข้มข้นนะ 80 นะ ดูก่อนได้เลยค่ะ ฟิโพรนิลลูกค้านะ 80% ลูกค้า คือยากลุ่ม 2B ค่ะ ตัวสารนะลูกค้าสามารถดูดซึมผ่านท่อน้ำนะ จะทั้งป้องกันและกำจัดนะ ตัวแรงขั้นสุดลูกค้าออกฤทธิ์ไวเลยค่ะ ถ้าฉีดพ่นนะ หนอนกอ ม้วนใบ เพลี้ยไฟนะ เก่งเลยค่ะ ถ้าใช้ฉีดพ่นลูกค้านะ ครอบคลุมพวกเรื่องหนอนและเพลี้ยเลยค่ะ ถ้าลูกค้านะ ใช้ราดลงดินนะลูกค้า โคตรเก่งเรื่องปลวกเลยค่ะ ถ้าใช้ราดนะ มด ปลวก ด้วงนี่นะ ก็เก่งเหมือนกันนะ ซองนี้ได้เลยค่ะ ครอบคลุมเนาะ หลักๆ คือหนอน เพลี้ย มด ปลวก ด้วงนะ ฉีดได้แล้วก็ราดได้หมดเนาะลูกค้า ทุกพืช ทุกช่วง แล้วก็สามารถฉีดผ่าดอกนะก็ได้เหมือนกันนะคะ อัตราการใช้เนี่ยใช้น้อยนะคะ ลูกค้านะ แค่ประมาณ 5-10 กรัมนะ คุ้มๆ นะคะ ซองนี้นะ ประมาณ 300 บวกๆ เนาะ คุ้มๆ เลยนะ ก็ให้นะกดมาได้เลยค่ะ ลูกค้าพร้อมส่งอยู่ค่ะ